โรคจิตเภทหรือสคิโซฟรีเนีย เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง อาการของโรคจิตเภทได้แก่ หนึ่ง อาการหลงผิด สอง มีความคิดแปลกๆ สาม ไม่อยากพบใคร สี่ พูดคุยไม่รู้เรื่อง ห้า ไร้อารมณ์ หก มีพฤติกรรมที่ผิดปกติจากคนอื่น เจ็ด ไม่ดูแลตัวเอง แปด ประสาทหลอน
วิธีรักษา หนึ่ง ใช้ครอบครัวบำบัด พูดคุย แบ่งปัน และสังเกตอาการ สี่ พบแพทย์ตรงตามนัดทุกครั้ง ไม่ขาดนัด